สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Super Sus นะ แล้วก็ผมจะ มาเล่น ไม่รู้นะแฝงหรือกลางผมว่าจะเล่นทรยศแหละ ก็อยู่กับช่องปากกาดินสอนะ เล่นจับดับไปเลยไม่กลัวไม่กลัว คือมันรีแรงนะ คู่ทำไม โอเคนะ โอเคนะตอนนี้รู้ว่าเขียวดาวเด็ดนะ เขียวไม่รู้นะผมไม่ปาดต้นเกมคือปาดต้นเกมโดนโหวตอะเชื่อผม นะ คือนั่งก็เล่นไว้แจ็คไปนั่งเอาบัตรเขาเรียกมาแล้วไว้แจ็ครู้ไหมนะ เล่นไว้แจ็คก็ได้ ไว้แจ็ค quest มีแต่ quest ที่ทำเดียวมันจะเสร็จ มันไม่ควรเลย ก็แอบนะ สีอะไรไม่รู้โทษนะ ม่วง โอเคนะ ม่วงนี่เมื่อกี้สีอะไรเดี๋ยว ไม่มี มีลืม น้ำตาลพบเจอศพน้ำตาล น้ำตาลตาย มีหมอนะ
โหวตมันออกไปเลย ผมเห็นคนฆ่า
แล้วใครล่ะ
ผมเห็นคนฆ่า
แล้วใคร
สี
ครับ
เดี๋ยวให้สะกดนะ ขออาบอขาว
เราสงสัยสีน้ำเงินมากเลยขอโทษที่สงสัย ตอนนั้นเราไปยิงจรวดปึ้ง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 อยู่ใช่ไหมแล้วน้ำเงินก็เดินมาจะยิงจรวดแต่ชีวิตมันไม่ขึ้นแล้วมันก็ไม่มีแสงปึ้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 งด้วยไม่รู้น้ำเงินมันไปทำอะไร แต่เราสงสัยน้ำเงินปวดคอเอาไม่เอียงปวดคอ
ฮะมันสงสัย
ตอนนี้มีไว้แจ็คนะไว้แจ็คเราได้แล้ว คุณเทาสีขาวไปเลยสีขาวเป็นผู้อยู่รอด
เกี่ยวอยู่รอด
จริงเราเป็นผู้อยู่รอดเราเป็นนักสืบ
ฮะ เคียวบอกไม่อยู่รอดอ่ะ
เราจะโชว์คนแล้วกดทำไมสีชมพูแล้วว่านายเป็นนั่นแหละ
คือผมไม่รู้นะว่าสีม่วงพูดอย่างนี้ไงคือไฟดับอะแล้วสีม่วงก็ไม่อยู่กับผมด้วยสีม่วงก็เดินมาดูผมยิงระบาดนะ แล้วก็เขียวไม่รู้ว่าขาวเป็นกับเขียวเนี่ยเป็นใครเป็นอยู่รอดนะเต็มแดงอะโดดท่อไม่รู้โจ๊กหรือวิศวะนะ แค่นี้แหละโอเค ก็สงสัยส้มนะว่าเป็นสัปเหร่อ
ผมเป็นอยู่รอดให้ผมรอดเถอะนะเอาโหวตผมเลย ให้ผมรอดเถอะ
แล้วสีเขียว แล้วสีเขียวมองเห็นใครเป็นบทบาทปลอมไหมบทมันมีบทบาทปลอมไหม เขียวมีบทบาทปลอมไหม
สีขาว คนน่า รัก
สีเขียวเป็นอยู่รอดจริง
น่ารักไปเอาขาวไป เอาขาวไป
โอเคนั้นที่ช่างประปาอยู่โลช่างประปาบทบาทปลอมนี่ ถ้าเป็นโจ๊กอะ เออนั่นแหละ ถ้าเป็นโจ๊กแดงโจ๊กอะ เป็น ไม่รู้นะ เหลือง ไม่รู้ว่าส้มสับเปลือหรือเปล่านะ ม่วง ม่วงเดินตามผมนะ ไม่รู้ว่าม่วงแต่เขียวเนี่ยอยู่รอดนะ เขียวอยู่รอดแดงโจ๊ก
ผมเป็นวิศวะอ๋อผมเป็นวิศวะ เดี๋ยว เฮ้ยคนน่ารักคนน่ารัก เดี๋ยวเราให้ไมค์คนน่ารัก
ทำไมสีชมพูต้องโกงด้วยอ่ะเห็นไหมขาวไม่ได้เป็นนะโหวตชมพูไปเลย
อ้าวแล้วใครเป็นน่ะฮะ ผมสงสัยน่ะผมสงสัยสีเขียวทำไมต้นสีเขียวต้องพูดคำหยาบด้วย เออ แล้วทำไมแดงต้องป่วย เอาชมพูไปนะ ถ้าชมพู
ไม่รู้นะ
แต่ห้ามเรานะ
ฟ้ามิ้นข้อจะนะอะไร
ชุบคนได้
ผมไม่รู้นะ ผมอะสงสีเขียวอะน่าจะเป็นอยู่รอดจริงแหละ ไม่รู้นะ แชมพูอะ โบดแชมพูโจ๊กหรือเปล่าแต่แดงวิศวะโอเคแชมพูอาจจะเป็นโจ๊กก็ได้ ส่วนบทบาทปลอมถ้าสีเขียวเห็นบทบาทปลอมก็น่าจะเป็น อยู่รอดจริงแหละบทบาทปลอมมันให้สำหรับตัวกลางกับแฝงอะปลอมบทเป็นบทนั้นโอเคไหมมันไม่ได้แบบบอกให้บทบาทนั้นไม่มีอยู่ในเกมโอเคเข้าใจไหม
ว้าว เอาใครไปเนี่ย
ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน
โจ๊กเกอร์ไว้แจ็คเดาชมพูไปเลย
โอ้ยไว้แจ็คตายแล้วขนาดเนี้ยไว้แจ็คตายแล้ว โอเค
ไปเจ๊ดาวชมพูไปเลย ไม่นะ ไม่จริง ไว้
โอเคแล้วเราไม่เดาหรอก ทำไมเวลาผมเล่นในคือผมแบ็คแจ็คจังนะเวลาผมเล่นไวแจ็คเนี่ยผมไม่ค่อยแบ็คแจ็คเลยอ่ะ ผมไม่ได้เดาอ่ะ ผมไม่ได้เดาเลย บอกแค่นี้แหละ ไม่รู้ว่าผมจะเดทตอนไหนนะมีนินจาสับเปลือนี่ ไม่เห็นมีศพ เขียวน่ะ เขียวอยู่รอด เราอยู่กับเขียวนะ เขียวอยู่รอด ผมไม่รู้นะผมทำ quest โลกอ่ะ โอเค กดมิ้นกด ทำไม ไม่มีใครตาย
แดงมุดท่อแดงมุดท่อเอาแดงไปเอาแดง บอกแล้วว่าวิศวะ แดงก็บอกแล้วว่าแดงเป็นวิศวะ
ผมอยากเดาสีส้มแบบเป็น
ไม่ใช่วิศวะก็โจ๊กอะ
สับเลยนะความจริงอะอยากเดาเลย
ถ้าไม่ใช่โจ๊กก็ ตัวแฝง
ถ้าแดงเขาบอกว่าเขาเป็นวิศวะจะไปโหวตเขาทำไม จะโหวตเขาทำไม
จริงด้วยผมเป็นวิศวะ
โอเคเรามาก็แดงไปวิศวะ
ใครมันเป็นขอถามหน่อย สีฟ้ามินคือเพื่อนเรา
เพื่อนเหรอ
เดี๋ยวเกมจบแอดกันด้วยไอ้มิน
อยู่รอดนี่
เพื่อนแล้ว
อยู่รอดนี่มันมีบทสองคนนะ
ว่าไงครับพี่มิน
สีเหลืองอะ
โหวตไอดี
ผมสงสัยเหลืองนะ
ขอถามแดงหน่อยว่าถ้าแดงเป็นวิศวะจริงแดงจะโหวตตัวเองทำไม ตามเมื่อกี้แดงจะโหวตตัวเองทำไม cooldown วิศวะมี15 วิแล้วทำไมแดงแบบโดดขึ้นมาแล้วก็โดดลงแล้วอีกสักแป๊บแดงก็โดดขึ้นมาอีกรอบนึงแต่มันยังไม่ถึง15 วิเลยแดงเป็นโจ๊กหรือเปล่า เออ แล้วทำไมแดงต้องโหวตตัวเองด้วยตาเมื่อกี้ เออทุกคนก็ลองไปดูดิแดงอะโหวตแดง แดงโจ๊กหรือเปล่า
โจ๊กเหรอไม่รู้นะ ผมว่าไม่รู้ข้ามไปก่อน โอเคในที่สุดผมก็ได้โอเคนะกำจัดโจ๊กไปได้แล้วก็แปลว่าสี เขียวเนี่ยอยู่รอดเหลือแฝงสอง หรือเรายังไม่ได้จับแฝงเลยนะ ส้มเนี่ยส้มเหลืองส้มเหลืองนี่แฝงป่ะหรือเปล่า ส้มเหลืองแฝง ส้มกับเหลืองไม่รู้แฝงปะนะ แต่ส้มก็บอกว่าเขาเป็นหมอนะ หมอจริงหรือเปล่า เหลืองอยู่ ถ้าส้มหมอจริง เขียวอยู่รอดนะ อยากเดาสีเขียวอยู่รอดอะ นี่แหละอยากเดาเขียวอยู่รอด ไม่มีศพเลยนะ ว่าแถวนี้แหละมีศพ ห้องไฟมีศพ นี่แหละแรกๆนี่แหละมีศพห้องไฟ กดไป โอ้ ส้มเหลืองส้มเขียว ผมไม่รู้นะว่าใครเป็นแฝงอ่ะ ผมสงสัยเหลืองกับมิ้นท์อ่ะแค่นี้แหละผมสงสัยเหลืองกับมิ้นท์อ่ะ รับก็จะเป็นแบบนี้เหรอ สายลับเขาจะเป็นแบบนี้เหรอนะคือเขาจะสนใจแต่ quest ลองเอาสีเหลืองไปยังดีกว่านะ เหลืองกับมิ้นบทข้าม เหลืองกับมิ้นเป็นแฝงกันหรือเปล่า เรายังจับแฝงไม่ได้สักตัวเลยนะ เรา เดามิ้นไหม ผมกล้าวัดใจเลยผมจะเดามิ้นเลย สับปะเลอกับอันนั้นยังไม่มาเลยนะ กูเดาแฝงยังไม่มา กด ผมว่าเอาเหลืองไปนะผมว่าเอาเหลืองไปเหลืองไป
เอาน้ำเงินตามเฮ้ยเอาน้ำเงินตามคนน่ารักไปก็ได้ เอาน้ำเงินตามคนน่ารักไปก็ได้ เอาน้ำเงินไปผมเชื่อคนน่ารัก ใช่ไหม
เอาเหลืองไปก็ได้คือตอนนี้เอาเหลืองไปก่อนก็ได้ ถ้าเหลืองไม่จบก็เอามิ้นเอ้ยถ้าเหลืองไม่จบก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแล้วเพราะว่าเราส่องกล้องไปหลายรอบแล้ว
อ้าวทุกคนนะปุ่มสีน้ำเงินเพราะผมในทำ quest แล้วเขากดปุ่มไม่รู้กดปุ่มทำไมเอาน้ำเงินไปเลยถ้าไม่ใช่น้ำเงินก็เอาผมไปก่อนก็ได้
ผมวัดใจเลยไหม ถ้าผมจะเดา ผมเดาเหลืองเป็นนินจาไหม ทุกคน
ไม่เอาเหลือง
เอาน้ำเงินไปก่อน
เห็นไหมเหลืองมันเป็นแฝงทุกคน ผมกล้าความจริงผมกล้าเดาเหลืองนะ ผมอยากเดาเหลือง เหลืองกับสีฟ้ามันเป็นแฝงนะ
โอ้ ชนะไหม
คนน่ารักเป็นแฝง
ชนะ
อะไรยังไง
เอาไม่
เหลืองเป็น
แล้ว
นอกจากแกบอกให้เอามันเหลืองไปก็ไม่
ผมกล้าเดาเหลือง
ตอนมันก็ได้
เอาอ่ะ
จริงๆแล้วผมกล้าเดาเหลืองนะ
จะไปเอาบัตรฆาตกรมา
ฉันจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ไปดูนี่ มันดูไปเอาบัตรฆาตกรมาแป๊บ
ความ ถ้าผมสงสัยอะคือถ้าแฝงไม่ฆ่านะคือแฝงไม่ฆ่านะ โอเคนะก็จบแค่นี้แพ้ยับเลย ก็ฝากไปติดตามช่อง Fast Food Gaming แล้วก็ ช่อง Master ด้วยนะปากกาก็ติดตามช่องผมก็ได้นะถ้าคลิปนี้ขอสัก5ไลค์ก็พอ ไม่ถึงก็ ไม่เป็นไรอะ จบแค่นี้แหละเพื่อนหนึ่งอะไรแจ้งเตือนนี่ ผมทำอะไร โอเคลืมรับไปเลย โอ้ยใช้เวลาอัดนานมากมาก แล้วมันขึ้นแจ้งเตือนอะไร ก็จบแค่นี้บ๊ายบาย